3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 กว่า 3 ทุ่ม 14 แล้วค่อยจับช่วงกลับ จะวิ่งตอน ขากลับก็ผ่านร้าน ไม่ได้นั่ง มาถ่ายรูปเองดี วิ่งต่อนะครับ เข้าบ้าน สาธุ สาธุ วิ่งต่อนี่ ไม่เปิดไฟ จุดวิ่ง รถเหมือนจะดับเลย ฝนมันรินนะ โอ้ย เหนื่อย จับเวลาวิ่งนี่ต่อ เมื่อกี้ก็วิ่งช่วง 2 ทุ่ม